เดี๋ยวเราร้องเพลงอวยพรวันเกิด
วันนี้วันเกิดใคร
วันเกิดพี่ฟิว
วันเกิดพี่ฟิวไหนดูเค้กก่อนโอ
เค้ก้
ดูเค้กนี่อ่านว่าอะไรสุขสันต์วันเกิดน้องฟิว
12
<laughs> โอเควันนี้วันเกิดฟิวฟิวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 11 ค่ะ
11นะ11 11 11แต่เค้กทำไม
10
12
ย่าอยากให้โตเกินวัย
แถมให้ปีหนึ่งโอเคทุกคนร้องเพลงด้วยกันอาจารย์หนิม
ร้องเพลงด้วยกัน1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอพระเจ้า
ไม่ได้ยินเสียงน้อง
ขอพระเจ้า
ขอพระเจ้าอวย
อวยพระพรขอพระเจ้าอวยพระพร ขอพระเจ้าอวยพระพร
ขอ
ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่ฟิว
พระ พร พี่ฟิวเป่าลูก
ไม่ต้องเอาน้ำลายลงนะ เอ๊ะ น้ำลายไปแล้ว
เฮ้ยตบมือ
ให้อวยพรก่อนให้อวยพรก่อนให้ย่าอวยพรให้หลาน นะ
พระเจ้าอวยพระพรให้น้องฟิล เรียนเก่งๆ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย เจ้าอวยพรในการเรียนลูก
ขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะด้วยนะโอเค
ปู
แล้วก็ให้น้องฟิวเนี่ยเป็นวันเกิดของเขาวันนี้ขอให้เขา มีสุขภาพแข็งแรง และการงานการเรียนขอให้เก่งๆจะอวยพร
ค่ะอ่ะ
อาระบีระบี
ให้บีอวยพรพี่ฟิวได้ไหม
ยังไม่ทำ
อวยพรพี่ฟิวสิลูก
ยังไม่ทำ
ไม่ได้เหรอ ไหนพี่การนะได้ไหม
ไปได้ไหม
บอกอันเนี้ยบอกว่าขอพระเจ้าอวยพรพี่ฟิว
เนี่ยขอพระเจ้าพรพี่ฟิว
ทำไม่ได้
โอเค
งั้นเอามีดมา
นะ งั้นคุณหนิมก็จะให้พรด้วยให้อาจารย์ก๊อฟก่อนให้อาจารย์ก๊อฟก่อน ให้นะงั้นคุณหนิมอธิษฐานเผื่อน้องฟิวนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าวันนี้ที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องฟิวขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าดูแลน้องฟิวจนถึงวันนี้อายุครบ11ปีขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ของเขาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณปู่คุณย่าที่ได้มีส่วนร่วมในการดูแลน้องฟิวให้เติบโตขึ้น
เดี๋ยว
ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพระพรให้กับผู้ปกครองทุกๆคนเองด้วยที่จะได้รับการอวยพระพรที่มาจากพระเจ้า อวยพระพรมาเหนือน้องฟิวเองจะเติบโตขึ้นเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าใช้ตามชีวิตของเขาได้ด้วย อธิษฐานในนามพระเยซูอาเมน
อยากกินแล้ว
Happy birthday to
อยากกินแล้ว ไปหามีดมาเลย
you
หามีดมาเล
โอเค
ลบก่อนลบก่อน
ปีนี้พี่ฟิวอยากได้อะไรเนี่ย อยากให้พระเจ้าอวยพรเรื่องอะไรดี
อยากได้อะไร
อยากได้โทรศัพท์ใหม่
อยากได้โทรศัพท์ใหม่
ต้องบอกคุณแม่แล้ว
อันนี้ต้องบอกใคร
คุณแม่
บอกคุณแม่ เดี๋ยวให้คุณแม่ดูคลิปนี้ด้วย
คุณแม่ก็จะตอบว่าเรียนเก่งก่อนนี้หน่อย จะได้
โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆกินไอติม เอ้ยไอติมว่ะอันนี้กินอะไรนะ
เดี๋ยวให้ปู่กับย่าก่อน
เค้ก
กินไอติม
เราไม่มีแบบที่อะไรนะ ที่ควานเค้กนะ
โอเค ทุกคนบ๊ายบายก่อน เดี๋ยวได้กินเค้กกัน เย้ อ่ะพี่ไก่บ๊ายบายหน่อย
อยาก ไม่รู้แล้วเนี่ย
อะ
ไม่รู้นะ